สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศรรามลั่นไม่ทนเปิดปมอดีตเมียสะเทือนใจไม่เอาลูกหลักฐานใหม่สุดงงหนุ่มศรรามเปิดใจทุกประเด็นหลังอดีตภรรยาไลฟ์สดแฉติดเหล้ามือที่3กีดกันเจอลูกลั่นไม่ทนพร้อมเปิดหลักฐานเด็ดเพิ่มเติมในรายการคุยแซ่บโชว์เขาไลฟ์บอกว่าไม่ให้เจอลูก10 เดือนตั้งแต่เราแยกทางกันผมให้เขาพบลูกเดือนละ2 ครั้งให้ที่ปรึกษากฎหมายประสานเรื่องพบลูกถามว่าเหนื่อยไหมต้องออกมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วหนุ่มศรรามยกมือไหว้ขอโทษทุกคนพร้อมบอกว่าขอโทษทุกคนที่ต้องมาพูดเรื่องเดิมรู้สึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เจอลูกไม่ถูกปรับปรุงในทางที่ดีเลยผมพยายามทำดีที่สุดแล้วผมทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวสถานการณ์โควิดระบาดละครก็ไม่ได้ถ่ายคอนเสิร์ตก็ไม่มีการออกมาไลฟ์สดที่คุณติ๊กทำมันไม่เป็นประโยชน์กับคุณติ๊กเลยแต่เป็นอะไรที่ทำร้ายลูกทำร้ายผม ผมก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องลามไปแฟนคลับด้วยหนุ่มศรรามกล่าวว่ามีไลฟ์เขาออกมาผมลงรูปวีจิแฟนคลับเขาก็เข้ามาให้กำลังใจพูดเป็นในๆว่ามีปัญหาเรื่องธุรกรรมการเงินแต่ไม่ได้พูดชื่อจากนั้นคุณติ๊กก็โพสต์ว่าเขาจะดำเนินคดีเขาเขาเลยเอาแชทมาให้ดูว่าติ๊กยืมเงินแฟนคลับผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันผมก็ได้แต่ขอโทษแฟนคลับหนุ่มศรรามยังเผยถึงเรื่องอดีตเมียไปบอกแฟนคลับว่าตัวติ๊กติดโควิดช่วงก่อนจะแยกทางเขาบอกว่าเขาติดจากแมทธิวที่มาค่ายคงสิทธาแฟนคลับก็บอกว่าแมทธิวติดจากค่ายมวยลุมพินีหนุ่มศรรามยอมรับงงบอกเลยว่าบ้านเราไม่มีใครติดโควิดแต่เป็นบทสนทนาของเขาที่ไปบอกแฟนคลับผมไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเป็นช่วงบัตร ATM เรื่องขายหน้ากากแต่ไม่ทราบว่าเกี่ยวกันไหมเรางงเขาเป็นตอนไหนเขาไม่ได้เป็นผมก็ไม่ได้เป็นโควิดเรื่องมาไลฟ์ด่าผมก็ไม่โกรธแต่โกรธเวลาไม่สบอารมณ์ไม่ถูกใจเขาบอกว่าไม่เอาลูกพี่เอาไปเลี้ยงเลยพี่เอาไปเลี้ยงเหอะเป็นสิ่งที่สะเทือนใจผมมากกว่าไม่ใช่ประชดประชันเป็นเรื่องปกติเกิดเป็นประจำซึ่งผมไม่ไหวแล้วถามว่าจะทนอีกถึงเมื่อไหร่ศรรามกล่าวว่าตอนนี้ไม่ได้ทนแล้วก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกแล้วผมจะพูดเสมอว่าสิ่งใดทำเกิดประโยชน์ทำไปแต่ถ้าทำแล้วทำร้ายลูกกับผมผมต้องออกมาชี้แจงทุกครั้งที่เขาออกมาไลฟ์แล้วอีก 2-3 วันก็ออกมาขอโทษไม่ใช่ครั้งแรกปัญหาไม่ได้แก้ไขเลยถามว่าเวลาอดีตภรรยาพูดว่าไม่เอาลูกแล้วเมื่อหนุ่มศรรามจะร้องไห้หนุ่มศรรามกล่าวว่าก็เขาไม่เอาลูกผมก็ต้องเลี้ยงลูกครั้งนี้ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ไหวทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาไม่ถูกใจออกมาแบบนี้ทุกครั้งผมไม่ไหวจริงๆแค่ขอเลื่อนพบลูกจากวันเสาร์เป็นวันอังคารแล้วมาไล่ลูกไม่เอาลูกมาไลฟ์ด่าผมสารพัดแล้วก็ขอโทษก็จบกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ